ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหมไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร่างลาไม่ว่า,ายังไงเรายังจะกลับมาพบกันก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องใดไม่วันพักมันให้เธอผ่อนคลายเอยแค่เพียงคำลาไม่ต้องมีสัญญา ังจะกลับมาพบกันก่อนลาก่อนจะผ่านคืนนี้แค่ได้มีความสุขแค่นี้ก็มีแรงใจเอยแค่เพียงคำลาสักวันจะกลับมาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกันก่อนลาเราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ว่านานเท่าไหร่ยังไงก็เป็นเพื่อนกันเอยแค่เพียงคำลาพ้นคำคืนนิทราไม่ว่า